แม้ว่าท่าทีของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะดูเหมือนเป็นการถอยกรูดอย่างต่อเนื่อง หากแต่ว่ากระบวนการดังกล่าวนั้นเป็นการทำตามลำดับขั้นตอนที่บัญญัติไว้ในกฎหมายอย่างชัดเจนค่ะ จึงทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามที่จ้องจะเล่นงานไร้ซึ่งความชอบธรรม ไปติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องยุทธวิธีการถอยในเกราะนิติธรรมของยิ่งลักษณ์ ท่วงทำนองทางการเมืองของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรของพรรคเพื่อไทยคือการถอย ถอยในความเป็นจริง ถอยอย่างเด่นชัด ถอยกันเห็นเห็น นี่คือความต่างอย่างสำคัญระหว่างรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเมื่อปี 2549 เป็นความต่างระหว่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นั่นเห็นได้จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแม้ในบางคราวจะยอมถอยแต่ก็เป็นการถอยอย่างดื้อรั้นถอยอย่างดื้อดึงเนื่องจากเป็นคนไม่ยอมแพ้เป็นคนไม่ยอมคน ตรงกันข้ามนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนับแต่เข้ามาสู่สนามการเมืองในการเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม 2554 เป็นต้นมาก็ไม่เคยแสดงอาการดื้อไม่เคยแสดงอาการรั้น นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยอมรับสภาพอันละอ่อนของตนเองไม่เคยปะทะไม่เคยหักล้างแม้ถูกรุกไล่กระทั่งต้องยุบสภาก็ก้มหน้าก้มตารับบทของนายกรัฐมนตรีรักษาการ ทางหนึ่งรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถอยร่นเป็นลำดับขณะเดียวกันทางหนึ่งก็สัมผัสได้ถึงความฮึกเหิมจากอีกฝ่ายเป็นความฮึกเหิมอันสำแดงผ่านนายสุเทพเทือกสุบรรณหนึ่งเป็นความฮึกเหิมในการใช้มวลมหาประชาชนก่อการปฏิวัติยึดอำนาจโดยมีเป้าหมายไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลรัฐบาลประชาชนสภาประชาชน หนึ่งเป็นความฮึกเหิมของพรรคประชาธิปัตย์อันทุ่มอุทิศเกียรติประวัติทุกอย่างที่เคยสะสมมาตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายน 2489 หนุนช่วยการเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณอย่างเต็มพลัง หนึ่งเป็นความฮึกเหิมของบรรดาอีแอบทางการเมืองซึ่งเคยเก็บตัวเงียบซุ่มซ่อนมาอย่างยาวนานและในที่สุดก็ได้เผยตัวตนออกมาอย่างล่อนจ้อนเป็นคนชั้นสูงเป็นคนมักด้วยการศึกษาหากไม่มีการถอยของรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรของพรรคเพื่อไทยและรวมถึงพันธมิตรในพรรคร่วมรัฐบาลไฉนจะสัมผัสได้ในความฮึกเหิมของนายสุเทพเทือกสุบรรณของพรรคประชาธิปัตย์และของบรรดาอีแอบทางการเมืองแก้ผ้าออกมาเล่นเกม ถามว่าภายในกระบวนการถอยอย่างต่อเนื่องรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคร่วมรัฐบาลมีอะไรเป็นอาวุธ คำตอบหนึ่งคือความชอบธรรมเป็นความชอบธรรมอันได้มาตามกฎกติกาเป็นความชอบธรรมอันได้รับอาณัติโดยกระบวนการเลือกตั้งของประชาชน คำตอบหนึ่งคือการยึดกุมในหลักแห่งนิติรัฐ นิติธรรม ไม่ว่าการยุบสภาผู้แทนราษฎร ก็กระทำตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 108 ไม่ว่าการอยู่ในตำแหน่งตามมาตรา 181 ไม่กระทำการใดนอกเหนือไปจากบทบัญญัติ นอกจากไม่มีอำนาจในกระบวนการเลือกตั้ง หากแต่ตามมาตรา 181 วงเล็บ 1 การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ วงเล็บ 2 การอนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณมิอาจดำเนินการได้ เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ต่างหากที่เป็นใหญ่ ความรับผิดชอบจึงพ้นไปจากรัฐบาล พ้นไปจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเลือกตั้ง ในฐานะที่กกต.เป็นองค์กรอิสระ จากนี้จึงเห็นได้เป็นลำดับว่าการเคลื่อนไหวเพื่อเล่นงานยิ่งลักษณ์จากทุกปรปักษ์ทางการเมือง 1. เหมือนกับการยกก้อนหินขึ้นทุ่ม ขณะเดียวกันเป้าหมายอาจอยู่ที่ยิ่งลักษณ์ แต่ในที่สุดหนึ่งกลับกลายเป็นการยกก้อนหินทุ่มใส่ขาตนเอง เมื่อยิ่งลักษณ์อยู่ในเกราะกำบัง เกราะแห่งกฎหมาย เกราะแห่งความชอบธรรม